นี่เป็นรังเหล็กไหลแก้วนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ นะครับนี่คือรังเหล็กไหลแก้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ชมบารมี ในถ้ำนะครับ งดงามมากครับผม นะครับ นี่ครับที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ก็จะเป็นรังเหล็กไหลแก้วทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้ตกผลึก จะเป็นถ้ำแก้วนะครับท่านผู้ชม เขาเดินกันไม่รอผมเลยนะครับ โอ้ยเดี๋ยวมุดเข้าไปในซอกก่อนครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชม เราต้องคอยตรวจตราให้ดีนะครับ นี่คือรังเหล็กไหลแก้วนะครับ นะครับเห็นไหมครับ
นี่คือที่ของมัน เป็นเสา
เป็นรังเหล็กไหลแก้วทั้งนั้นเลยนะครับ
โอ้โห เป็นแก้วเลยอ่ะ
นี่ครับท่านผู้ชม อย่างนี้นะครับ อย่างนี้เราทำพิธีเชิญได้นะครับเนี่ย นะครับ แต่ ไม่แนะนำให้มาเชิญนะเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้คุยกับ เจ้าสถานที่นะครับเจ้าที่เจ้าทาง นะครับ นะครับท่านผู้ชมดูครับ โอ้ นะครับท่านผู้ชม ผมอาจจะแพนกล้องไม่ค่อย นิ่งสักเท่าไหร่เพราะว่า จะซ้ายมั่งขวามั่งนะครับแต่ก็อยากให้ผู้ชมได้ดูนะครับ ดูเป็นองค์ความรู้นะครับ นะครับนี่ดูครับ นะครับท่านผู้ชม สวยงามมากครับท่านผู้ชม นะครับ ผมกำลังดูว่าในนี้มีรังเหล็กไหลโกดปีไหมครับเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ
เนี่ยเป็นรูเป็นช่วง
ใช่ ตรงนั้นมาได้
เพราะหน้าตอนนี้เนี่ยผมเจอแต่รังเหล็กไหลแก้วนะครับท่านผู้ชม
ใช่เราเป็นช่วงไงว่า
ใช่ข้างในรูนั้นน่ะได้
เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยมันมันรูโผล่
นะครับท่านผู้ชม นี่รอยที่
เอาดูแต่ละคน
โอ้โหงดงามมากครับท่านผู้ชม ตกผลึกครับ นะครับ
อืม
สวยมากครับท่านผู้ชมดูครับ โอ้ย นะครับ
ป้าเนี่ยรูเนี้ย
คน
ป้าดูรูนี้นี่
เนี่ยช่องนี้สามารถเชิญได้นะครับแต่ถ้ำเนี้ย จะเป็นรังเหล็กไหลแก้วเลยนะครับทั้งหมดเลยนะฮะ นะครับท่านผู้ชม นะครับ
จับจับได้ไหมอาจารย์
ได้แต่แต่เนี่ย
อืมโอ้ยเย็นมากเลย
เย็นเขามีเขาเขาเรียกมีตัวเขาเรียกไม่ตาย
ใช่
เขาอยู่ในนี้ครับ
เขาเรียกไม่ตาย
ครับ
นู่นป้าดูตรงนั้นดิ
เอ้า ผมเจออะไรเนี่ย
เอาวางไว้ที่เดิม
อ๋อมันหลุดออกมานี่
ไม่รู้
เออ
เย็นมากเลยเดี๋ยวท่านผู้ชมแป๊บนึงนะครับ อืม
หลุดออกมาจากนี้ อ๋อมีเขาเรียกไม่ตายนี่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  ลองลองมองดูดูฝั่งนี้
อืม ทีนี้แตกออกมาหมดเลยพระอาจารย์
น้ำอาบเลย
ใช่
นะครับ
เป็นน้ำอาบ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรนะผมผมเจอนะฮะ ไม่รู้ว่าท่านให้หรือเปล่าแต่เราก็จะไม่เอานะครับ นะครับ เราไม่รู้ว่าท่านให้เราหรือเปล่าแต่ว่าเราจะไม่เอานะครับ เพราะเราบอก
เออ
เราถือสัจจะวาจาแล้วว่า
เออ
เห็นว่าตรงนี้
เราเนี่ยขอมาชมนะ
เราก็ขึงผ้า
เนี่ย ท่านให้มาเนี่ยสามเม็ดเนี่ยครับ
ไปดูตรงนู้นอีก
เห็นไหมครับ
เป็นกลวยเลย เป็นปีเลย
นะครับแต่ผมไม่เอาครับผมฝากไว้ที่เดิมครับ นะครับผมไม่เอาครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับดูครับ
ตามมา
นี่คือนี่คือเป็นปีเป็นช่อ
นะครับ งดงามมากๆครับ
นี่คือช่อเนี่ยรังเขาเดินได้เนี่ย
โอ
กราบนมัสการเจ้าที่เจ้าทางนะครับ
้
เนี่ยเห็นไหม
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าลูกช้างขอมาชมบารมี
หล่นลงมาเนี่ยตรงเนี้ยถ้าผ้า
และธาตุอันศักดิ์สิทธิ์นะครับขอให้ท่านช่วยปกปักรักษา
หล่น
ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ
นี่ปีเลย
เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าของเจ้าบึงเจ้าแร่ทุกชนิดวันนี้ลูกช้างมาขอชมบารมีท่าน
โห
นะครับ เพื่อให้คนได้ศึกษาให้เป็นองค์ความรู้นะครับ
นี่เป็นปีเลยเป็นช่อเลยนะ
อ่า
ตรงเนี้ยได้
เดี๋ยวผมดูก่อน
เออดูลองส่องลองส่องในรูสิลองส่องในรู
เดี๋ยวผมดูก่อนนะ
วับไปพบไปเห็นไหมสะท้อนแสงใช่ไหม
อืมนี่นะครับท่านผู้ชม
เนี่ยเป็นปีกลวยเพราะว่าเป็นกลวย
แต่ผมดูแล้วไม่มีรังเหล็กไหลกดปีนะ
มีแต่แก้วครับ
มีแต่แก้วทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม นี่นะครับ นี่เป็นถ้ำแก้วนะครับท่านผู้ชม
ลองลองลองดูในรูนะที่ ลง ในรูนะมีไหม
เดี๋ยวนะ ไม่กล้าข้ามไปกลัวจะไปทับที่เขา
ไม่มีขวดปีมีแต่มีแต่แก้ว
ไม่มีครับ ด้านในนี่เป็นอะไร
ยังไม่เคยเข้าไปเลย
เข้าไปไหม
น่าจะตัน
เข้าไปไหมอาจารย์
ไปสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตันเปล่าดูสิตัน ตันไหม
ตันไหมเอ่ย เป็นโพรงครับผม
มีไหมมีช่อไหม
ไม่มีครับ
ตันนะ จริงๆแล้วก็น่าจะมีอีกนะแต่ว่ามันน่าจะ ผ่านกาลเวลามันก็เลยมีดินทับถมเต็มไปหมด จริงๆมันน่าจะเป็นถ้ำใหญ่ถ้ำลึก
ใช่ใช่
เนี่ยอย่างเงี้ยเราขึงผ้าตรงนี้ได้ไหม
ขึงได้ครับทำพิธีได้ตรงนี้นะครับทำทำพิธี
เนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้เลย
ลองลองดูนี่
ได้เนี่ย
เนี่ยตรงเนี้ยในรูเนี้ย
นี่ ในรู
แต่เนี่ย
ในรูเนี้ย
แต่ตรงเนี้ยเนี่ยหน้าพระประธานเนี่ยฮะ
นี่ลังเลย
นะครับสวยมาก
อืม
แต่พีคที่สุดคือตรงนี้นะท่านผู้ชมนะครับ อันนี้เรา
นั่นลังขาวเลย
มาให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นพระธาตุเลยครับ นะครับขอบ เนี่ยปู่พญานาคเกศแก้วนะครับ ลูกช้างขอชม บารมีนะครับ
เนี่ย
โอ้เนี่ยท่านผู้ชมดูนะครับ
นี่
สวยมากครับท่านผู้ชม
เป็นรังรังปีแก้วเลย
ให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นองค์ความรู้นะครับ
ตรงนี้น่าเชียร์ตรงนี้
ขึงผ้า
โป๊ะผ้าโป๊ะผ้าโป๊ะผ้าเลย
นะครับ
ลง
ผ้าตรงนี้แล้วก็นั่ง
สวยมากๆเลยนะครับ
นั่งตรงนั้น
หล่นโป๊ะผ้าโป๊ะผ้าโป๊ะผ้า
ตรงนี้ก็จะเป็นรังแก้วหมดเลยนะครับท่านผู้ชม
นั่งตรงนี้นะ
นะครับเป็นรังแก้วหมด นะครับ
มีแก้วหมดเลยนี่ นี่อันนี้เขาเรียกว่าเสาหลักเสาหลักถ้ำมั้ง ถ้าน่าน่าจะเป็นเสาหลักถ้ำหรือไง เสา
อ๋อเนาะเดี๋ยววันนี้ ผมจะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมพอดีแบตจะหมดนะครับ เดี๋ยว
โอ้สวยมากเลย
ผมจะ เข้ามาถ่ายทำใหม่นะครับ นะครับ เนี่ยนะท่านผู้ชมดูฮะสวยฮะ สวยนะครับนี่ครับถามว่าทำไมเหล็กไหลถึงออกมาเป็นสีขาว เป็นสีเขียวเนี่ยอันนี้คือสีขาวนะท่านผู้ชมผมบอกก่อนทำไมที่หล่นอ่าที่สำเร็จองค์มาเป็นหลวงปู่ทวดนะครับสีขาวหรือจะเป็นพระสมเด็จก็แล้วแต่ หรือจะเป็นลูกแก้วก็แล้วแต่นะฮะ เป็นไปได้ทั้งหมดแล้วครับท่านผู้ชมแล้วแต่ที่ท่านเทวดาท่านนะครับแล้วแต่ท่านจะให้นะครับ
ตรงนี้มีหลายสีด้วย
ที่ผมเห็นเนี่ยผมเห็นสีขาวกับสีออกสีน้ำผึ้ง
อืม
นะครับ ที่ผมเห็นนะครับท่านผู้ชม เราจะไม่หยิบอะไรเลยนะครับเมื่อกี้ผมเห็นนะท่านหล่นมาให้สามเม็ดแต่ว่าผมไม่เอานะครับ บางทีท่านเขาอาจจะลองใจดูด้วยว่าเราเนี่ยมีความโลภไหม เราจะอยากได้ของในถ้ำไหมนะครับ เราไม่เอานะครับเพราะเรามีที่อ่าเขามาปกปักรักษาเราแล้วอันนี้
สวยมาก
จะออกไปทางเดี๋ยวผมดูสีกัน สีขาวครับออกเขียวๆนะครับ
สวย
รูนี้ก็น่าชมเหมือนกัน
สวยครับท่านผู้ชม
แต่ว่า มีลายตรง
อืม
นี่ถ้ำแก้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นั่นแหละที่เราส่องไปเห็นไหม
เดี๋ยวผมเดินมาดูตรงนี้ก่อน
แต่แต่มันสู้ตรงนั้นไม่ได้
โอ้เป็นรังแก้วทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม
สวยด้วย
นะครับท่านผู้ชม ก็คือรังแก้วทั้งหมดแหละครับไม่มีรังเหล็กไหลกดปีไม่มีชนิดอื่นนะครับ ก็วันนี้ผมขอทำคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่นะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำพิธีอัญเชิญเหล็กไหล กลางแจ้งนะครับสวัสดีครับ